ผู้ป่วยไตดื่มน้ำมะพร้าวได้หรือไม่คลิปนี้มีคำตอบครับสำหรับน้ำมะพร้าวนะครับเป็นน้ำที่สดชื่นมากๆครับผมเป็นคนหนึ่งที่ดื่มน้ำมะพร้าวบ่อยมากๆนะครับเพราะว่าน้ำมะพร้าวเนี่ยมันมี Potassium สูงนะครับรู้สึกสดชื่นนะครับแต่ผู้ป่วยโรคไตนะครับก็จะเรียกว่า กังวลนะครับว่าจะดื่มได้ไหมนะครับจริงๆ Potassium เวลาสูงนะครับน้ำมะพร้าวเนี่ยถ้าดื่มทุกวันเนี่ยผมก็ไม่แนะนำเนาะเพราะว่าตัวของน้ำมะพร้าวเนี่ยอาจจะกระตุ้นการทำงานของหัวใจผิดปกติได้แล้วก็หัวใจเต้นปกติหรือหยุดเต้นอะไรแบบนี้ได้ทีเดียวนะครับเมื่อ Potassium มันเกินนะฮะดังนั้นเราควรจะดื่มได้บ้างกรณีที่ถ้าเราไปตรวจเลือดประจำเช่นถ้าเราเป็นผู้ป่วยไตระยะ ท้ายๆนะครับเช่นไปตรวจทุก 2-3 เดือนเนี่ยเราจะดูค่า Potassium เนาะเราอาจจะดื่มน้ำมะพร้าวแก้วเล็กๆได้นะครับอาจจะอาทิตย์ละครั้ง2อาทิตย์ครั้งอะไรเงี้ยนะครับแต่กรณีเรา เป็นไตระยะแรกๆนะครับเช่น 2-3 นะครับเราก็อาจจะดื่มน้ำมะพร้าวได้โดยไม่กังวลแต่ไม่แนะนำทุกวันเพราะถ้าทุกวันมันเกินแน่นอนนะครับแต่กรณีเรามี Potassium สูงตรวจเลือดแล้ว Potassium สูงนะครับน้ำมะพร้าวนี้ต้องเอาออกจากชีวิตเลยนะครับเพราะว่ามันสูงปี๊ดนะฮะแล้วก็มันดื่มแล้วมันแบบติดลมนะฮะดังนั้นเราควรจะต้องมี ความรู้นะครับในเรื่องของเลือดของเรานะครับแล้วเราก็มาปรับสมดุลของการดื่มนะครับแต่แนะนำว่าถ้าเรากังวลมากๆเลยว่ามันจะเกินไม่เกินนะครับแล้วไม่ได้ไปตรวจเลือดนะครับน้ำเปล่าคือทางออกครับแล้วก็อยากที่จะแบบ สดชื่น บ้างนะครับก็หากลุ่มน้ำสมุนไพรที่ไม่มีน้ำตาลนะครับที่จางๆนะครับเช่นกลุ่มน้ำขิงนะฮะน้ำอัญชันก็ได้หรือน้ำ ตะไคร้นะครับก็จะช่วยให้คุณลดเบื่อนะฮะลดเบื่อจากภาวะการดื่มน้ำเปล่านั่นเองครับและข้อควรระวังอีกนิดนึงนะครับสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวานนะฮะ น้ำมะพร้าวนะครับไม่ได้มี Potassium สูงอย่างเดียวมีน้ำตาลสูงด้วยนะครับดังนั้นถ้าเป็นเบาหวานนะครับก็แนะนำว่าไม่ดื่มดีกว่านะครับหาน้ำอื่นที่ไม่มีน้ำตาลก็จะทำให้ไตคุณไม่เสื่อมนะครับ
หากท่านใดต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อการดูแลสุขภาพ สามารถทักเข้ามาได้เลย ทางทีมงานเราพร้อมดูแลให้คำปรึกษาครับ